ค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะคุณพ่อก็ชอบดูแลผู้สาวขาเลาะค่ะ ไม่หน่อย ไม่น้อย คือว่าสิพยายามกุ้ง
ไปก่อนเด้อ
จะฟ้าวไปเบิ่งอันนี้ก่อน
ไปใส่กุ้งก่อนเด้อ
มาเบิ่งอันนี้ก่อน
เป็นไง โอ้ โฟร์แม่นหน่อยมาตรวจงาน กลุ่มสร้างบ้านศรีสะเกษตกงานเด้อบัดนี้โฟร์แม่นหน่อยมาคุมงานเองปานนี่
อย่าเบิ่งไป
อีหล่า
ว่ายายศรีสะเกษสร้างบ้าน ตกงานบัดนี้ล่ะ วิศวกร มาตรวจเอง พ่อใหญ่ศรีสะเกษสร้างบ้าน บอกเลยว่าต่อจากนี้ไปคือ ลักไก่บ่ได้แล้ว
โฟร์แม่นหน่อยไปตรวจงานเองเด้อ
ตกงาน แมน สุดยอด พูนกับเป็นตัวงานเองสำหรับ อีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอก
ไปทำจ่องดีกว่า
ไม่ยินหน่อยข้าวแต่อันนี้อยู่พี่น้องแล้วบ่บอกน้ำข่อยเลยบุญแล้วไปได้กุ้งมาแล้ว
พี่ กุ้งเล่ามื้อเช้านี่ เราสิไปใส่อีกหลายบ่อนี่
หลายคัก หอบมาว่าซั่น
ใส่หกหลัง มุ่งหกหลังได้ เป็นโลเด้พี่น้องกินเบิดปีบ่เบิดกุ้งอยู่บ่อนี่หลายคัก
บอกเรื่องโฟร์แมนต่อ
เจ้าของบ่อมาเองเด้อ เอาว่างไว้เด้ออันเพิ่นสร้างบ้านศรีสะเกษนั่นแหมอันพวกแม่นน้อยไปตรวจงานปานนั้นนั่น หมู่เจ้านั่น สิบ่มีงานเข้าเด้ตรวจงานอย่าง เคร่งครัดเจ๋งคัก ไปแล้ว
เอาไม่เย็นหน่อยไปแล้วพี่น้อง ปล่อยคอยบอกผู้เดียวไม่ใช่อันนี้นั่นระวังลื่นล้ม
อะไรต้องว่าตรงนี้ด้วยพูดไกลๆตรงนี้ไม่ได้เหรอ
อยู่กับเราก็สิประมาณนี้ล่ะเราสายบวกเราลูกหลาย เราก็สิอยู่หากินจังซี่ล่ะ คือจัง นี่ล่ะ เฮ็ดไป เว้าไป
โอ้ ป้าเหรอ
แซ่บแล้ว ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ร้านเฮาบ่ได้มีแค่ตำบักหุ่งกับลาบกับเอกบ่มีแต่ กับขนมเส้นกับต้มเส้นนะพี่น้อง มีบ่สุอย่าง
มีหอดก้อยกุ้งก้อยหอยด้วยพี่น้อง แต่ว่าหอยลูกสาวข่อย <laughs> หอยลูกสาวข่อยล่างมื้อนั้น <laughs> คือสิก้อยบ่ได้ดอกพ่อโจว่าเหม็นนะ โจว่าเหม็น โอ้ยข่อยก็ได้หัวลูกข่อย
เราเบิ่งเรื่องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยังก็เป็นตาคือเป็นตาฮักตาแพงเบิดซุอย่างเนาะ ไปเก็บว่ามื้อนั้นไปเก็บเห็ดก็ โอ้ยจะแม่นเพิ่นแบบ
เขาทำด้วยความไร้เดียงสาไง
เนาะ
เขาไม่ได้ เสแสร้งแกล้งทำอะไรอะ
อืม
เขาทำด้วยหัวจิตหัวใจของเขาเอ่ง
ใช คือเฮา ก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งแหละกับข่อยก็แม่ค้าขายตำบักหุ่งคนหนึ่งเนี่ยพี่น้องเฮ็ดไปขายไปสิเว้าไปขายไป60 บาทจ้า
ข้อยก็ขายไปก็จมไปเด้อพี่น้อง
ข้อยก็ขายไปข้อยก็เฮ็ดไปข้อยก็เว้าไปในรายการบ่ทันฟังแต่
จม
ช่องรายการช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบหยังก็คือ
จมหลายเขาสิไล่ออกหั่นล่ะ
บ่กล้าไล่ยายน้อยออกดอก
สาธุให้มันไล่ออกในท้อน
ถ้าไล่ออกข่อยสิอยู่จั่งใด
สิได้นอนเบิ่งหมอลำคักๆ
เจ้าส่ำนี้เจ้าก็ได้ไปเบิ่งหมอลำเลือกเอาระหว่างสินอนเบิ่งหมอลำกับไปเบิ่งอยู่หน้าร้านเลือกเอาว่าสิไปแบบใด
ไปได้คือเก่า แม่ยายน้อยสายสิ่งเงาะหน่อยว่า รถใหญ่บ่ขี่ขี่มอไซค์อย่างเดียว
สายสิ่งไม่ใช่น้อยสายสิ่ง เงาะน้อยเพชรบ้านแพง
เงาะหน่อย
ฉายาบ่ฉายาเพิ่นไม่ใช่น้อยสายสิ่งลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ
สะพานแม่ลอดสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงก็มา
เราเตรียมตัวที่จะไปแล้วพี่น้องเตรียมที่จะที่ตนเตรียมตัวที่จะไปไส้กุ้งแล้ว สิหายแล้วแหละ
เด้อ
เลิกบานนี่แต่เบิ่งได้แล้วไปปุ๊บลูกค้าเขาปั๊บเลยใช่ไหมเนี่ยล่างเขา บึ้มบึ้มบึ้มนั่นมันเอาน้ำบ่ทันคอยก็ไม่ใหญ่สายก็แม่สายใจ เอาน้ำบ่ทันพี่น้องก็ไปยามใดลูกค้าเขาร้านตลอด อีหลี
ไปแล้วก็ถิ่มคาถาไว้
เราถิ่มคาถาไว้ให้ บ่แม่นอย่างนี้เราไปแล้วเราถิ่มคาถาอุกอิงไว้ให้ ทองคาถาถิ่มไว้เฮ็ดให้งานเขาอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวบางนี่สีหนวดบกบกเนา
บักมกเนาเป็นแนวใด
เด็กหน่อยเกิดใหม่ในรุ่นบ่หูจักบกบกเนาได้พี่น้องบกเนา บกบกเนามันก็เป็นมันๆแล้วก็เอามาสีปากเป็นหนวดก็เนาะ
อ๋อ อ๋อข่อยเป็นเด็กน้อยอยู่ข่อยบ่ทันได้เฒ่าคือเจ้าเนาะแม่ใหญ่อันนี้
โอ้ยคำว่าเฒ่าพูดเบาๆก็เจ็บ มาสร้างกาว่ากูเฒ่าแท้ ฮะ
เอา
เต้นแข่งกันบ่หนาห่านเนี่ยเอาบ่เอาบ่
บ่สู้ยายเนาะ
ตั้งแต่เพลงแรกขอดเพลงสุดท้ายเนี่ยเอาบ่
บ่ปวดขาบ่อยากเต้น
เว้าแล้วก็ไปดีกว่าบ๊ายบาย
เอายายอันนี้แม่บ่ได้ครบ8 นาทีอยู่เบิ่งเราไปแล้วพี่น้องก็สิได้จมให้เราอีก ไปยามกุ้งเด้อบ่แม่นไปหาอัน เล่นไพ่เล่นโบกเล่นไพ่ ไปยามกุ้ง
ไม่อย่าปากอย่าปากเขาสิหู
ไปยามกุ้งเด้ออย่าไปหาเฮ็ดแนวอื่น
ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
อีฟ้าวไป
สิไปเล่นกับไผ สร้างว่า
ยามกุ้งแนวอยากแนวกินเนี่ยก็เอาไปส่งลูกส่งหลานไม่แม่นว่าเอาไปให้ผู้อื่น ถ้าเบิ่งเวลาเรากลับมาพี่น้องว่าสิได้อีหยังมาโปรดติดตามตอนต่อไปบ๊ายบายค่ะ มีหน่อย อ้าสิ2 ทุ่มแล้วไม่ยหน่อยบ่ทันได้มาอยู่พุ่นน่ะแล้วมาแล้ว ปาดแม่ใหญ่อันนี้ แม่ใหญ่อันนี้คือไปดูไปได้เด้ ปาดได้หยังมาใส่อันคือว่าไปยามกุ้ง ฮะ คือว่าไปยามกุ้งคือได้อีหยังเนี่ยคือได้บักลำโพงมาแล้วบัดนี้มีฮอดไมค์พร้อมเจ้าสิไปร้องเพลงไสยาย
ลำโพงบลูทูธ
เจ้าสิไปร้องเพลงเปิดหมวกอยู่ทางใด
เอามาฟังหมอลำเหรอเอามาฟังหมอลำเหรอเนาะ
<laughs> แต่คือว่าไปยามกุ้ง
เอา
แต่คือบ่มีกุ้ง
บ่
คือบ่เห็นมีกุ้งคือเห็นแต่ลำโพง
กุ้งว่าถือการลำโพงมาตัว
ใส่มาทดลองเบิ่งแหน่
มาฟังหมอลำ
ใส่มาทดลองเบิ่งแหน่อ่ะแม่ถือโทรศัพท์ไปเลยแป๊บนึง เปิดจังได๋บัดนี้ เปิดจังได๋บัด ฮัลโหล test มันเป็นยังไง ได้ของเล่นใหม่ละสู ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ย เพิ่นได้ของเล่นใหม่จากลูกสาวเพิ่น ลูกสาวว่าซื้อมาให้ปอมแปม ปอมแปมซื้อมาให้
ลูกสาวปอมแปมซื้อให้
ตอนนี้เพิ่นได้รับบทโจกับตัวแม่เพิ่นได้เป็นนางเอกแล้ว
ไม่แกะกล่อง แต่ว่าท่านได้แกะถุง ไม่แกะกล่องแต่ว่าท่านได้แกะถุง
ไหนร้องเพลงมึงดู ร้องเพลงขายของเออลูกค้าของเรา
ขายก้อยค่อยอายอยู่เพิงนาใจ ข้างปั๊ม น้ำมัน
ลูกค้า
โอเคค่ะ